เอาละครับ สวัสดีครับ กินง่ายอยู่ง่ายกับนายแทนนะครับ วันนี้นายแทนจะชวนทุกคนมาทำเมนูง่ายๆครับ นั่นก็คือวิธีทำไก่แดดเดียวครับ เมนูนี้ทำไม่ยาก พอทอดออกมาแล้วโดนใจทุกคนจริงๆครับ เพราะฉะนั้นเราไปดูวิธีทำด้วยกันนะครับไปทำด้วยกันดีกว่า วันนี้ไก่ที่เราใช้นะครับก็คือเป็นส่วนของน่องสะโพกนะครับ ล้างง่ายๆครับ ล้างไก่ง่ายด้วยเกลือนะครับ เปิดน้ำได้เลยครับ อย่าลืมขัดผิวไก่หน่อยนะครับ แล้วทีนี้เราก็ผึ่งไก่ให้สะเด็ดน้ำนะครับเอาละครับไก่ของเรานะครับสะเด็ดดีแล้วนะครับผมผึ่งจนหมาดๆแล้วนะครับ ทีนี้เราก็มาทำไก่ได้เลยครับ ส่วนนี้เป็นไก่ที่เป็นส่วนของน่องสะโพกนะครับ ทีนี้จะตัดนะครับผมอ่าตัดระหว่างน่องนะครับกับสะโพกออกนะครับ และทีนี้เราก็ต้องชำแหละนิดหน่อยนะครับ บ้างแบบนี้เลยครับบ้างตรงเนื้อนะครับ บ้างแบบนี้นะครับ โอเคแค่นี้ก็โอเคแล้ว ส่วนน่องนะครับเราก็บั้งเช่นกันนะครับ นี่ครับผ่าอย่างนี้เลยฮะง่ายๆครับ นี่นะครับผ่าเห็นกระดูกแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็บั้งสักหน่อยกับเนื้อนะฮะ นี่นะครับเวลาหมักนะครับเครื่องปรุงจะได้เข้าเนื้อนะครับ นี่ครับ ทำแบบนี้ทุกชิ้นเลยนะครับ นี่ครับ
เอาละครับพบกับนายทุ่งเหมือนเดิมนะครับกับทีมงานโคครับครั้งนี้จะเป็นโขกสองเกินนะครับเพราะว่าจะไม่มีรากผักชีนะครับแต่จะมีเป็นกระเทียมนะครับ แล้วก็พริกไทยขาวนะครับ โขกครับ อุ้ยกระชอกเลยครับ โขกให้ละเอียดเลยนะครับโขกทีๆครับความถี่ผมนี่ไวมากครับเรื่องโขกนะครับ โขกละเอียดแล้วนะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วครับกับสองเกลอครับ
ทีนี้เรามาปรุงน้ำหมักกันครับผมเริ่มต้นที่สองเกลอนะครับวันนี้ไม่ใช่สามเกลอนะครับไม่มีรากผักชีนะจ๊ะอันนี้คือกระเทียมกับพริกไทยนะครับ ตามด้วยน้ำตาลทรายนะครับสองช้อนชานะครับผงปรุงรสหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับรสไก่นะครับส่วนนี้ก็คือน้ำปลานะครับใช้น้ำปลาดีๆหน่อยนะจ๊ะหนึ่งถ้วยหนึ่งถ้วยนี่ประมาณสี่ช้อนโต๊ะนะครับและก็เจือจางด้วยน้ำเปล่านะครับหนึ่งถ้วยเท่ากันนะครับเท่ากันกับน้ำปลาเลยนะครับ คลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากันนะครับ เอาละเมื่อคนทุกอย่างเข้ากันด้วยดีแบบนี้นะครับชิมหน่อยนะครับผม อืมมีความหอมมีความเค็มนะครับแต่เค็มไม่เยอะนะครับเพราะเราเจือจางด้วยน้ำเปล่าด้วยนะครับผมทีนี้เราไปหมักไก่กันครับนี่ก็คือสะโพกไก่นะครับที่เราหั่นนะครับล้างแล้วก็หั่นแล้วก็ชำแหละนะครับผมนี่นะฮะส่วนน่องสะโพกนะครับแล้วก็บั้งนะครับทีนี้ก็ทำการราดน้ำปรุงได้เลยครับที่เราผสมไว้นะครับผม แหมเมนูแบบนี้ต้องแชร์กันหน่อยแล้ว <laughs> ทำกินได้ทำขายด้วยแซ่บมากกินข้าวเหนียวส้มตำนะคุณเอ้ย นี่ก็ทำการคลุกเคล้าได้เลยครับนี่ครับผม ฉ่ำมากจริงๆจะลืมบ้างนะครับเครื่องปรุงจะได้เข้าเนื้อนะฮะพอเราคลุกเคล้าทุกอย่างจะเข้ากันได้ดีแบบนี้นะครับหมักไว้ขั้นต่ำยี่สิบนาทีถึงหนึ่งชั่วโมงนะครับพอครบเวลาเดี๋ยวเราไปตากแดดหมักไก่ของเราได้ที่นะครับครบเวลาแล้วนะครับก็นำไก่มาตากนะครับผมหมักไว้สามสิบนาทีนะครับตอนตากนี้ก็คือเอาหนังขึ้นนะครับ
หนึ่งจุดสามสาม เป็นยังคงเป็นตัวเลขที่ยังต้องในเดือนกรกฎาคมนี้นะคะ จากที่หมอเบิร์ตบอกนะ
ส่วนนี้เป็นส่วนน่องนะครับหนังขึ้นเช่นกัน ตากแดดไว้สักสองชั่วโมงนะครับให้ไก่เราแห้งๆผิวตึงๆนะครับแล้วก็นำไปทอด โอเคเรียบร้อยครับ เอาละครับเมื่อเราตากไก่ของเรานะครับจนหนังไก่ตึงๆแบบนี้นะครับแห้งแบบนี้นะฮะก็กลับซะหน่อยนะครับกลับด้านนะครับ เนี่ยแห้งกำลังดีเลยนะครับ กลับซะหน่อย แล้วก็ตากต่อนะครับอีกยี่สิบนาทีก็นำไปทอดได้แล้วครับ นี่แหละครับตากไก่แห้งประมาณนี้พอนะครับแค่นี้ก็ใช้ได้แล้วครับป่ะเราไปทอดกันดีกว่าครับทีนี้เราก็นำไก่ของเรานะครับมาทอดได้เลยครับตอนทอดนี่ทอดด้านเนื้อก่อนนะครับ เอาละครับหนังไก่กำลังเหลืองสวยแบบนี้นะครับผมนี่ดูสิครับท่านผู้ชม แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับกับการทอดไก่นะครับ ใช้ไฟกลางนะครับผมเอาละเรียบร้อย เอาละครับผมเสร็จแล้วครับกับเมนูง่ายๆสไตล์เรานะครับนั่นก็คือไก่แดดเดียวนะครับ
เดี๋ยวส้มตำกำลังจะเสร็จครับ
รอรอรอ <laughs> นี่นะฮะแล้วก็ผักนะครับพวกมะโขงมะเขือเนี่ยพริกเนี่ย ของที่สวนแล้วส่วนนี้ก็เหมือนเดิมครับขลิงขลิงอีกแล้ว รอเรือมาจากไหนวะขลิงดองอาวุธิชัยไก่ก่อนเลยครับและส่วนนี้นะครับท่านผู้ชมก็คือแหนมหมูชิ้นนะครับหรือว่าหมูส้มนะครับทอดกินกับข้าวเหนียวนะคุณได้ดังใจ
ครับ
อ่ะเดี๋ยวอากินก่อนนะนี่ครับท่านผู้ชมน้องไก่นะครับน้องไก่หมักแล้วก็ไปตากแดด
ปลาร้าเยอะๆเด้อลูกค้าเด้อ
แล้วส้มตำเสร็จพอดีอ่ะ กลิ่นหอมยังวะ
เสร็จแล้วนะครับท่านผู้ชม
โอ้โหน้ำลายแตก
ครับเป็นตำตำปลาร้าครับแต่ผสมพวก <laughs> ถั่วพวกอะไรรวมกันหมด
อย่างนี้เขาเรียกว่าตำรวมมิตร
ตำรวมมิตรกันครับ
รวมมิตรความแซ่บ ใส่หอยเชอรี่ด้วยเหรอ
ใช่ครับหอยหอยที่เจ้าธีรพัฒน์ไปงมครับ
คือมันสิแท้แซ่บแท้
รสจัดโดนใจเราอ่ะ แต่วุฒิชัยกินได้วะเนี่ย
อย่างนี้ต้องกินกับหมูทอดครับ
อืม อืม เฮ้ยฝีมือการทำส้มตำของมึงไม่ไม่ธรรมดาว่ะ
ครับ
ความเผ็ดระดับสิบ
เป็นไงพอกินได้เปล่า
อืม
กินได้พี่
เฮ้ยอร่อย แซ่บเนาะ
แซ่บครับอร่อยด้วยครับ
กินกับไก่ทอดเด็ดเดียวก็อร่อยนะครับ
เออมันเข้ากันที่สุดเลยน่องไก่นะครับน่องไก่ติดสะโพกเอามาบั้งบั้งบั้งแล้วก็ไปราดด้วยน้ำปรุงตากแดดพอแห้งๆทอดไฟกลางนะครับให้เหลืองสวยอะ อร่อย
แล้วอาใช้ส่วนอื่นได้ไหมครับพวกน่องไก่อะไรอย่างนี้ครับ
เราใช้น่องไก่กับสะโพกใช่ป่ะแต่สำหรับคนที่ไม่ชอบแบบว่าส่วนที่มีไขมันนะครับไม่ชอบหนังเงี้ยใช้อกไก่ได้นะครับลอกหนังออกนะครับ
ก็มันกินแซ่บ
มันมันจะแซ่บเหรอโอ้ลืมเอาตะเกียบมาน่ะอันนี้คือขิงนะครับท่านผู้ชมใครมีเวลาเจอขิงอ่อนๆราคาไม่สูงอย่าลืมเชียว หืมกรอบ อร่อยจริง
อ่ะธีรพัฒน์
นะแซ่บๆแบบนี้
ติดใจนะสิ
อืม ความเผ็ดนี่ระดับสิบ
เผ็ดจริงครับ
อืม
หมูส้มก็ยังอร่อยเหมือนเดิม
หมูส้มนี่มีคลิปให้แล้วนะครับ และที่สำคัญนะครับหมูส้มเนี่ยกินกับขิงดองนะคุณผู้ชม อืม
ปลาครับ
ครับ
ผมขอแห้งเลยแห้งเลยนะครับ
ใช้คำว่าแห้งเลยเหรอ จัดเลยลูก
ผมขออะไรนะผมขอแห้งนะ
แห้งกระดูก
อ๋อ
โอ้โหไม่ได้ยินคำนี้นานมากครับอาทุ่ง
ครับ
เอากระดูกไปแห้ง
ผมขอแห้งกระดูกนะครับอา คำนี้เองได้มาจากไหนเนี่ย
<laughs> มันมีมันมีมันมีดั้งเดิม
อ๋อมันมี
ภาษาพื้นถิ่น
ครับไม่ได้ยินนานแล้วครับ
อืมยืนยันกับท่านผู้ชมครับวิธีทำไก่แดดเดียวแบบนี้นะครับทำง่ายอร่อย อืมคุณเมนูส้มตำมันพิเศษนะจะใส่หอยจะใส่กุ้งสดนะครับจะใส่ปูม้าใส่หมูยอมันเป็นความ Amazing นะครับของอาหารอีสานบ้านเราจริงๆเป็นไงแซ่บปะ
แซ่บอีหลีครับ
กินอะไรก็แซ่บไปหมดเลยเราเนี่ยกินเก่งจริงนะ ทำปลาตาชอบ
ทุกอย่างเข้ากันทุกอย่างครับ <laughs> ไม่มีอันไหนที่ไม่เข้าเลยครับผมจะบอกให้
So beautiful
ครับตอนนี้นี่ผมมีความลังเลนะครับระหว่างจะจิ้มไก่หรือหมูนี่
ได้ทั้งสองอย่างเข้ากันหมูส้มก็อร่อยครับ
ผมขอเห็นกระดูกได้ไหม
โอเคยินดีให้แห้งเลยครับ <laughs> เป็นภาษาท้องถิ่นนะครับกำแพงเพชรบ้านเราก็เรียกอย่างนี้แหละครับแห้งกระดูกผ่านไหมครับพี่
แซ่บครับเผ็ดเลยครับ
<laughs> รสจัดมากๆเลยวันนี้ขอแห้งกระดูกหน่อยนะครับ เมนูแซ่บๆแบบนี้คุณนายทองย้อยหรือคุณแม่ผมเนี่ยไม่สามารถกินได้นะครับบางทีเราก็แอบแซ่บนะ
เป็นเมนูเป็นเมนูแอบแซ่บแล้วกัน
ใช่แต่ว่าไก่แดดเดียวแบบนี้บอกตรงๆว่าทำง่ายอร่อยนะครับ
ส่วนหมูส้มนะครับท่านผู้ชมไม่มีความแข็งครับเป็นความแบบว่าเปรี้ยวๆของที่หมักไว้นะครับอืมแล้วก็นุ่มครับ
อืม อ่า ครับ
ถ้าเป็นติดมันนี่กำลังดีนะครับ
ในวันนั้นทุ่งซื้อไก่มาโลเท่าไหร่นะ
โลละแปดสิบบาทครับ
น่องส่วนสะโพกเนี่ยนะ
ใช่ครับ
แปดสิบบาทซื้อมาสองโล
สองโลครับ
โอ้ได้เยอะมากเอาละครับผมกินง่ายอยู่ง่ายกับพวกเรานะครับถ้ามีเมนูอร่อยๆและราคาไม่สูงมากเดี๋ยวเรามาแชร์กันนะครับอย่าลืมนะครับถ้าเกิดชอบสไตล์การทำอาหารของพวกเรานะครับกดแชร์ได้กดไลค์ได้กด Subscribe ได้ทางเพจก็กดติดตามเพจได้นะครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ อย่าลืมติดตามเด็กชายวุฒิชัยนะครับ บ๊ายบายครับ
สวัสดีครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับ
เจอใครครับ
เจอกับพวกเราครับ
อ่ายอดเยี่ยมมาก
ตารู้ว่าหนูชอบแห้นอ่ะ
ครับ
อ่ะส่วนที่เหลือนี่ก็ของวุฒิชัย อ่ะ จากที่ เมื่อกี้ใครหยิบไปอ่ะ
ผมยังไม่ได้หยิบผมอยู่นี่
อ่ะแบ่งกันครับ
ผมลืมผมเผลอ
ขี้งกด้วย
ไม่
ดูมันดูมัน คว้าสองรอบเลยอ่ะ อ่ะอันนี้นุ่ม อืม